สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ กับช่องพระเครื่องทั่วไทยกับตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ มา อี พี นี้นะครับ ตอนเย็นนะครับ เราขายองค์ละสองร้อยนะครับ สององค์สามร้อยนะครับ สี่องค์ห้าร้อยนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ อ่าของเมื่อเช้านะครับ ส่งหมดแล้วนะครับ ของเมื่อเช้าส่งหมดแล้ว พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับ แต่เช้าเลยองค์ละหนึ่งร้อยฝากไว้เลยนะครับ อ่า แต่วันนี้องค์ละสองร้อยก่อน พรุ่งนี้เช้านะครับ องค์ละหนึ่งร้อยฝากไว้เลยนะครับ มาเริ่มองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่ง ต่อไปครับ องค์ที่สองก็จะเป็นขุนแผนนะครับวกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ เคลือบโบราณนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สองนะครับ สวยๆเลย องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ สามชายใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สี่นะครับ อ่า เป็นพระรอดนะครับ พระรอดนะครับ กุมหาวันนะครับ เป็นพระรอดทรงเครื่องนะครับ ย้ำนะครับ พระรอดทรงเครื่องนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่องค์ที่สี่ ต่อไปครับ องค์ที่ห้าก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่เนื้อแบบปึกๆนะครับ เนื้อมันมาก องค์นี้องค์ที่ห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกนะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดปีศูนย์ห้านะครับ นี่นะครับ องค์ที่หกแล้วนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดก็จะเป็นวัดอนงพิมพ์ปางซ่อนหานะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ วัดอนงนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ด องค์ต่อไปครับ องค์ที่แปดนะครับ อ่า สิงห์หลวงพ่อเดิมกระดูกแกะนะครับ สิงห์หลวงพ่อเดิมกรอบกระจกนะครับ กระดูกแกะนะครับ อ่า องค์นี้องค์ที่แปด องค์ต่อไปครับ องค์ที่เก้าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านพิมพ์ชลูดนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ชลูดนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบนะครับ ก็จะเป็นพระปิดตานะครับ หลวงปู่ยิ้มนะครับ นี่นะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ องค์ที่สิบแล้วนะครับ องค์ละสองร้อยนะครับ สององค์สามร้อยนะครับ สี่องค์ห้าร้อยนะครับ ใครซื้อองค์เดียวขอค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ อ่ะ องค์นี้นะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ จะเป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ เอ้ยพิมพ์เข่าตรงนะครับ นี่นางพญาพิมพ์เข่าตรงมือตกเข่านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสองก็จะเป็นหลวงพ่อปานขี่เม่นครับผม นี่หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นนะครับ สิบสอง ต่อไปครับ สิบสามก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ หล่อเลยองค์นี้นะครับ องค์ต่อไปนะครับ <coughs> องค์ที่สิบสี่นะครับอ่าก็จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบสี่แล้วนะครับ ต่อไปครับ สิบห้านะครับก็จะเป็น วัดระฆังพิมพ์เกตบัวตูมนะครับนี่นะครับวัดระฆังพิมพ์เกตบัวตูมนะครับองค์นี้องค์ที่สิบห้า องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบหกนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่อันนี้มีลงรักมาด้วยนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบหก องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบเจ็ดนะครับอ่าหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินกับสมเด็จเยอะนะครับนี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอีกแล้วนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบเจ็ด ต่อไปครับสิบแปดก็จะเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ปั๊มซ้ำพิมพ์ เอ นะครับ ตลับหลังตันนะครับองค์นี้องค์ที่สิบแปด องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบเก้านะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ ที่ยี่สิบนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่เนื้อมันๆเลยนะครับ แก่น้ำมันต่างอิ้วนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอ่านี่ก็วัดระฆังพิมพ์ใหญ่อันนี้ลงชาติแดงนะปิดทองนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่ยี่สิบสองก็จะเป็นพระกิ่งห่มคุมนะครับ นี่นะครับปปวเรศรห้านะครับเนื้อโลหะผสมนะครับยี่สิบสอง องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบสามก็จะเป็นพระกุนะครับ พระกุนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับเป็นพระนาคปกเนื้อชินสนิมแดงนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสาม องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเท่านะครับเนื้อตะกั่วนะครับดูเก่าไม่เก่าเลยนี่เป็นมุ้งเลยนะครับเป็นเส้นเส้นเลยนะครับ ยี่สิบสี่นะครับต่อไปครับ ยี่สิบห้าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้า องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบหกก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีลงรักนะครับนี่ ยี่สิบหกนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอ่านี่ก็จะเป็นวัดระฆังน่าจะเป็นพิมพ์เกตบัวโตมอีกหนึ่งอีกหนึ่งพิมพ์นะครับอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปด เนื้อแบบมันมากต่อไปครับ ยี่สิบเก้านะครับก็จะเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมนะครับเหรียญกระไหลเงินนะครับเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับยี่สิบแปดนะครับองค์นี้ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเก้าก็จะเป็นพระรอดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้าต่อไปครับสามสิบนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นพระกุ พระผงสุพรรณนะครับนี่เนื้อดินนะครับเป็นพระกุนะครับพระผงสุพรรณนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับสามสิบสองนะครับก็จะเป็นปิดตาเนื้อผงนะครับนี่ลงรักนะครับ สามสิบสองต่อไปครับสามสิบสามนะครับ อันนี้ดีกว่าคอนสมอนะครับพระกุคอนสมอนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบสามพระกุคอนสมอ ใหญ่ๆเลย องค์ต่อไป องค์ที่สามสิบสี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับ สามสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบห้าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับปั๊มซ้ำพิมพ์ เอ นะครับนี่เนื้อจะจัดสวยๆเลยครับตลับหลังตันนะครับสามสิบห้า ต่อไปครับสามสิบหกนะครับก็จะเป็นพระผงสุพรรณเนื้อชินสนิมแดงนะครับหรือว่าพระยอดโถนะครับ สามสิบหกแล้วนะครับต่อไปครับสามสิบเจ็ดนะครับอ่านี่ต่อเลยวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับลงรักนะครับ นี่องค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบแปดนะครับอ่าพระรอดอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับสามสิบแปดนะครับ ต่อไปครับสามสิบเก้านะครับ อ่าพระซุ้มกอนะครับเนื้อชินเนื้อชินเงินนะครับพิมพ์ใหญ่ นี่พิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้างนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเก้าต่อไปครับ สี่สิบนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ อ่านี่นี่สี่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับนี่นะครับ สี่สิบเอ็ดนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสองนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่นะครับสี่สิบสอง องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบสามก็จะเป็นจะเป็นพระพิจิตรเม็ดขมเหลาเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับเป็นพระพิจิตรเม็ดขมเหลาเนื้อชินเงินนะครับสี่สิบสาม ต่อไปครับ สี่สิบสี่นะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อันนี้ลงชาติปิดทองนะครับลงชาติแดงนะครับปิดทองนะครับสี่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบห้านะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดปีศูนย์ห้านะครับนี่ องค์นี้องค์ที่สี่สิบห้า ต่อไปครับสี่สิบหกนะครับเหรียญหลวงปู่สุขอีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่นะครับเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับสี่สิบหก องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับอ่าหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายใหญ่นะครับ นี่นะครับ สี่สิบเจ็ดแล้วต่อไปครับสี่สิบแปดนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่ฐานแซมสวยมาก ต่อไปครับสี่สิบเก้านะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์สุดท้ายนะครับองค์ที่ห้าสิบนะครับเดี๋ยวหาพระก่อน องค์ที่ห้าสิบนะครับ อ้าวไปไหนแล้วเนี่ย อ่าเจอแล้ว <coughs> นี่นะครับก็จะเป็น หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับอ่าองค์สุดท้ายนะครับองค์ที่ห้าสิบนะครับนี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มานะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับ อี พี ตอนเย็นนะครับองค์ละสองร้อย สององค์สามร้อย สี่องค์ห้าร้อยองค์เดียวขอค่าส่งห้าสิบบาทครับผม สวัสดีครับ